หึ อะไร หึ อะไร หึ อะไร อ่ะ นั่น แย่งกันเอาแย่งกัน ตัวนี้ไม่ค่อยดื้อหรอกไอ้ตัวเนี้ยมันดื้อ ตัวเล็ก มา เด่งนะ เด่งอ่ะ ยิงนะ เดือดนะดื้อนักดื้อนักหืม หืม หืม หืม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  หืมหืม ดื้อเหรอ อืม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  เอาแต่คือ อืม อืม อืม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  ชัว ชัว อืมอืมอืม ชัว ขึ้นมา มา อ่ะขึ้นมา อืม อืมอืมอืม ขึ้นมา ขึ้นมา พันใดพันดุพันขวิดมา ดูเท้าดิ ไม่ได้ เดี๋ยวไส้แตก ตบไปก่อน หืม หืมหืม นี่ นี่นี่นี่ หืม รอเลยรอเลย เนาะ รอเลย ฮะ เร็ว ยุ่งนี่เร็ว นี่ อืม มาเร็ว ตัวนั้นก็กินใหญ่เลยตัวนี้ก็แม่นั่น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 มาเร็ว ควิดดิควิดดิ ดื้อ